ไหนนะผมลืมไปว่าผมมีเอ็มบัปเป้ด้วย เฮ้ย เอาเฮียแล้วไปแลก skin เนี่ย โอ้ จบแล้วครับ โอ้ย สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาพังทีมหมื่นล้านของผมนะครับ ก็คือเอาไปแลกเปลี่ยน ตอนนี้ผมก็เอานักเตะอะไรเนี่ย ไปขายอะไรให้มันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปแลกไปซื้อนักเตะที่มันได้แต้มเยอะๆมาแลกแต้มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของ FIFA Mobile นะครับ วันต่อไปก็จะเป็น FC Mobile นะครับ วันสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปแลกเปลี่ยนเลยครับ ผมก็เตรียมอะไรอะเรียบร้อยหมดแล้ว นักเตะนะครับ อันแรกก็ อันนี้ผมก็ เดี๋ยวผมก็จะแลกแล้วก็จะข้ามไปเลยนะครับ ข้ามมาเพราะผมซื้อมา 20 ตัวละ 20 ตัวแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็เหลือ 2 ตัวสุดท้ายแล้ว จากที่ผมบอกนะ นี่โอเค แลกไปเรียบร้อย ครบแล้วอันนี้ 30 แต้ม ต่อไปก็เป็น100 แต้ม โอเค อันนี้ก็มีแลกหมดนะครับ มีตัวไหนเนี่ยแลกหมดครับ ขายไม่ออกอะไรพวกเนี้ย แลกทั้งทีมครับ แลกไปเรื่อยๆครับ โอ้เตโอเวล30โอวอลเกอร์เนี่ย ทีมผมทั้งนั้นนะครับ นี่บาเทน โอ้โห พูดถึงก็คิดถึงนะครับ มันก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เล่นภาคนี้ แต่ผมก็พังแล้ว แล้วก็ต้องรอเตรียมตัวไปภาคใหม่ครับ หมดแล้วครับ 14 15 หมดแล้ว เอ้ย มันมีนี่ด้วยว่ะ มีปัปเป้อยู่ ไหนดูวะ ไหนนะ ผมลืมไปว่าผมมีเอ็มบัปเป้ด้วย เฮ้ย เอาเฮียแล้วไปแลก skin เนี่ย โอ้ จบแล้วครับ โอ้ย <laughs> ต้องเลือกเป็นเนย์มาร์ โอ้โห skin เนี่ยผมไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มือลั่นไปหน่อย จบเลย โอ้ย skin เนี่ยกองหลังผม โอ้โห ไกลครับ เรียบร้อย โอ้ แป๊บนึงนะ อันนี้แลกก่อน โอ้โห วันหลังก็ต้องกดดูหน่อยครับ โอ้โห skin เนี่ยผมไปแล้ว เรียบร้อยเลยครับ โอ้กองหลัง โอ้ย ไม่เป็นไร ไปหาภาคหน้าเอาก็ได้กองหลัง โอ้ ผมนี่ท้อเลยครับ 117 โอเค อองลี ไม่รู้ได้เท่าไหร่ วีล่า แลกหมดอ่ะ ลงบองเวล30 กว่าจะเวล30นี่เก็บตั้งนานนะ เวล30ทั้งทีมอะแบบเก็บนานมากครับ โอ้โห ผมมี119อยู่เปล่า ซื้อขายได้ เอ้ย ผมมี119อยู่ตัวหนึ่ง นี่มีซาวิกอยู่ โอเค 2,500 น่าจะหมดแล้ว ขอเช็คก่อนหมดหรือยัง 100 อันนี้หมดแล้ว 119ไม่น่ามีครับผมไม่มีแล้ว อันนี้ก่อนนะครับ เอ้ยมูโกโก้เกือบดุมดู ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เกือบ โอเคหมดแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ดูครับเราจะได้แต้มเท่าไหร่ ได้ผม อันนี้ผมแลกไปแล้วครับ โอ้โหได้ 6,000 ก็ลุ้นไม่ได้ครับเราก็มาลุ้นขำๆอันนี้ลุ้นอันนี้เอาครับ ขาดอีก 2,000 ก็แลกไปเลยช่างแม่ง <laughs> เดี๋ยว โอเคตัวแรก ปึ๊บอาเจน RW โอ้โห ลิเวอร์พูลแม็กอลิเตอร์ครับเอาแลกต่อครับ แม็กอลิเตอร์เมื่อกี้117โอ้แต่เสียดายเมื่อกี้ว่ะ ได้อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่หนูแม็กอลิเตอร์มัน300แต้มเนี่ย โอ้โห โคตรน้อย โอเคไป ลุ้นเตะต่อครับ มึงขายแค่อีกอันหนึ่งก็ได้นะเนี่ย โอ้โหแต่ผมไม่มีเงินแล้วดิ เอาไม่เป็นไรโอเคเราเปิดต่อดีกว่า โอ้โหวอล์กดีกว่าอันแรก เอามันวอล์กอยู่แล้วฮังการีใครเนี่ยโอ้โซวอลไลน์อ่ะ 117อีกแล้ว โอเคไปแลกเอาไปแลกต่อครับ300อะดิ กึบ โอเค300มันมีใครบ้างเนี่ย โอ้โหผมอยากได้ซอนนะจริงๆอ่ะผมอยากได้ซอน กดแม่งเลย เอามาหน่อยดิฝรั่งเศส ไว้ก่อน ซอน โอ้โห อาวาเลส117ไป โอ้โหแยะ มาร์ติเนส เกาหลีหน่อยดิ โอ้โหใครวะเนี่ย เอาผมได้ skin เหนือคืนละโอเค <laughs> จากเมื่อกี้ที่ผมแลกไปนะได้ skin เหนือคืนละโอเคโอเคได้อยู่ ยังมีกองหลังอยู่ โอ้อันนี้ก็แลกโอเคเรายังมีกองหลังอยู่นะครับ โอ้โหตันแล้วดิ โอ้โหมันจำกัดแล้วว่ะทุกคน จบแล้วครับได้แลกอีกทีเดียว โอเค2 แสนขอส่งเกาหลีหน่อย เกาหลีอะไรพวกเนี้ย อีกแสงหนึ่ง ไป ปึ๊บ เกาหลี อังกฤษเนี่ย โอ้โหจบแล้วครับเฮนเดอร์สัน โอเคก็ประมาณนี้ครับใครที่ยังไม่พังทีมหรือจะเก็บ LR มันก็ยังมีรุ่นนะคนที่ OVR สูงๆอาจจะได้ของดีก็ได้แต่ผมพังไปที่เรียบร้อยครับเพราะว่าผมก็จะไปเล่นนักเตะภาคใหม่เลยครับพวกการ์ดเหลืองแล้วก็กิจใหม่ๆเลยครับการ์ดเขียวก็ มองข้ามไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ภาคหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็จะลงคลิปสอนเทคนิคต่างๆอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาครับเจอกันใหม่ครับภาคหน้าครับผมมากครับ